สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอิฐปารินทร์นะครับ แล้วก็เริ่มต้นกันด้วยข่าวเศร้าครั้งใหญ่อีกครั้งของวงการบันเทิงไทยที่ได้สูญเสียพระเอกในตำนานสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งลุกลามในวัย เจ็ดสิบสาม ปี เหลือไว้เพียงผลงานมากมายทั้งหนังดังและละครกว่า ห้าร้อย เรื่องครับ
จากไปไกลเหลือไว้แต่ผลงานมากมายสำหรับพระเอกนักบุญเอกสรพงษ์ชาตรีนักแสดงเจ้าบทบาทที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงกลางยุค แปดสิบ หรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาและยังคงมีชื่อเสียงในอาชีพการแสดงมาจนถึงปัจจุบัน
สักแป๊กเสียไอ้ช้างกระทืบโลง
แม้จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องแรกสอยดาวสาวเดือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือก็ส่งผลให้ดาวดวงนี้ก้าวขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องที่สี่มันมากับความมืดในปี
ที่เกาะระกำค่ะแต่จะเป็นระกำโศกเศร้าหรือไม่ระกำนะคะก็ไม่ทราบค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลอันเป็นที่มาของชื่อสรพงษ์ชาตรี
เธอทะเลาะกับผู้พันหัวหน้าที่เกาะ ทั้งสองก็เลยออกมาพบกันที่ถ้ำถ้ำหนึ่งที่บริเวณผานางโดดนี่
แล้วทำไมนางจึงมาโดดหน้าผา
ใจร้อนไปได้ฉันกำลังจะเล่าให้คุณฟังอยู่แต่นี้ละ
จากนั้นได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลแทบทุกเรื่องทั้งบทพระเอกพระรองและเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้งมีผลงานการแสดงกว่า ห้าร้อย เรื่องซึ่งบทบาทและบุคลิกท่าทางของพระเอกขวัญใจตลอดกาลท่านนี้นับว่าเป็นต้นแบบให้หนุ่มไทยจำนวนไม่น้อยในยุคนั้นเลียนแบบทั้งในแง่ของความเป็นสุภาพบุรุษนักสู้หนุ่มในเครื่องแบบที่เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์หรือแม้แต่บทบาทหนุ่มนาบ้านนอกที่ถอดแบบวิถีชีวิตหนุ่มชนบทออกมาได้อย่างไม่มีที่ติจนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรกจากเรื่องชีวิตบัดซบและสัตว์มนุษย์สองปีซ้อนก่อนจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากเรื่องแผลเก่าหนึ่งในภาพยนตร์คลาสสิกของโลกและเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดในชีวิตการแสดง
อย่าปล่อยกูตายตามประสาของกู อีเหลี่ยม บัดเนี่ยกูรู้ละว่าไม่มีใครรักกูจริงเหมือนที่พ่อกูรัก
มันคือชีวิตเราเลยว่า นะฮะส่วน background เนี่ยความเป็นอยู่อยู่กับข้าวอยู่กับนาอยู่กับน้ำอยู่กับควายเนี่ยเราจะชำนาญ แล้วมันก็มีความสุขที่จะได้เล่นเรื่องนี้
นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลทางด้านการแสดงมากมายจากหลายสถาบัน เช่น รางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดี สาขาดารานำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องมือปืนสารวิน เสียดายสอง รางวัลสุพรรณหงษ์สาขาดารานำชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องถ้าเธอยังมีรัก และนักแสดงประกอบชายจากเรื่ององค์บากสอง นอกจากการแสดงบนจอแก้วและจอเงินที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาแฟนๆทั่วประเทศแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งบทบาทที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน นั่นก็คือการเป็นนักพากย์ให้กับตัวละครวูดดี้ในภาพยนตร์เรื่อง Toy Story ทั้งสี่ภาค
สวัสดีครับผมสรพงษ์ชาตรีครับ พากย์เสียงวูดดี้ครับ เราทำได้นะ
ไม่เอานะพ่อสรพงษ์
มันไม่คุ้มหรอก
ใช่ใช่เขาเรียกความภักดี สิ่งที่ของเล่นหลงทางไม่มีวันเข้าใจ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่เคในเรื่อง Men in Black ทู
ทำความสะอาดบริเวณนี้เดี๋ยวนี้เลยก็เร็วไปไม้ถูพื้นมาแล้วพาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปที
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สรพงษ์ชาตรีได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง อันเป็นเครื่องการันตีถึงผลงานคุณภาพ ความสามารถที่เปี่ยมล้น ตลอดระยะเวลาที่ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางสายนี้สรพงษ์ชาตรีมีชื่อจริงว่าพิทยาเทียมเสวต ภายหลังเปลี่ยนเป็นกรีพงษ์เทียมเสวต เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศิลปศาสตร์ สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และยังเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สาขาศิลปะการแสดงในคณะกรรมการส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย เข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งเมื่อ หก ปีก่อน และเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างความเศร้าโศกให้แก่คนในครอบครัว วงการบันเทิงและแฟนๆ เป็นอย่างมาก
ซึ่งทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเทียมเสวตและร่วมไว้อาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของพระเอกในตำนาน เชื่อเหลือเกินนะครับว่าดาวดวงนี้จะยังคงอยู่ในใจของคนไทยไปแสนนาน และช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อเนื่องที่เรื่องราวของวงการภาพยนตร์ในต่างประเทศ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคอหนังชาวไทยด้วยเช่นกัน เมื่อภาพยนตร์ขาวดำกึ่งอัตชีวประวัติของเคนเนธ บรานาอย่างเบลฟาสครับที่ตีตั๋วรอลุ้นรางวัลออสการ์ก็จะเข้าโรงฉายในบ้านเราให้ได้ชมกันในปลายเดือนนี้แล้ว
Have a story to tell. But what makes each one different Is not how the story ends, but rather the place where it begins.
สามารถเข้าไปครองใจผู้ชมคอหนังด้วยการคว้ารางวัลขวัญใจผู้ชม จากเทศกาลหนังชื่อดังระดับโลกโตรอนโตมาได้ไม่นาน ภาพยนตร์ขาวดำกึ่งอัตชีวประวัติของเคนเนตบรานาที่ครั้งนี้เจ้าตัวนั่งแท่นเป็นทั้งผู้กำกับ และนักแสดงนำของเรื่องเบลฟาสต์ซึ่งตีตั๋วเข้าไปรอลุ้นเจ็ดรางวัลในงานประกาศผลและมอบรางวัลใหญ่ด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์โลกออสการ์ปีนี้ ก็เตรียมจ่อโรงเข้าฉายเฉพาะโรงภาพยนตร์เฮาส์สามย่าน ให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันแล้ว วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมสิ้นเดือนนี้ค่ะซึ่งเจ็ดรางวัลที่มีรายชื่อเข้าชิงออสการ์ครั้งแรกของเคนเนตบรานาที่ว่านี้ ก็ได้แก่รางวัลใหญ่ อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงสมทบชายหญิงยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม และเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
So good, gratitude when I was coming down.
ที่ถ่ายทอดโดยแวนมอริสันนักร้องนักแต่งเพลงชาวไอริชที่เกิดในเบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือ สถานที่เกิดและเติบโตของตัวละครเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยหยิบเอาชีวิตในวัยเด็กของผู้กำกับช่วงปลายทศวรรษที่ หกสิบ ซึ่งอาศัยอยู่ในชุมนุมเล็กๆ ชนชั้นแรงงาน ภายในเมืองเบลฟาสต์ที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น มีความสุข และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ที่เกิดจากการสู้รบและการก่อการร้าย ระหว่างชาวไอร์แลนด์เหนือกับทหารอังกฤษ รวมถึงปัญหาความรุนแรงเรื่องชนชั้นทางสังคม
Go now. Don't look back.
ต่อเนื่องเรื่องของภาพยนตร์กันไปเลยนะครับ กับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์พร้อมกับเธอคนนี้ Miss Movie สวัสดีคุณพลอยครับ
สวัสดีคุณอิดด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายเพียบเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ มี หก เรื่องด้วยกันค่ะคุณอิดและต้องบอกนะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยน่าดูน่าสนุกน่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามทุกเรื่องเลยละค่ะ
ดีเลยครับ ทีนี้เราจะไปเริ่มด้วยเรื่องไหนแนวไหนกันก่อนดี
เอางี้เราไปเริ่มด้วยภาพยนตร์จากฝั่งฮอลลีวูดของผู้กำกับระดับปรมาจารย์ด้านภาพยนตร์ระทึกขวัญฟิลิมนอยส์นะคะ อย่าง The Desperate Hour ฝ่าวิกฤตวิ่งหนีตายค่ะ โดยเป็นเรื่องราวของผู้เป็นแม่ที่มีเวลาเพียง สี่สิบแปด นาที เพื่อช่วยเหลือลูกชายให้รอดพ้นจากความตาย หนทางเดียวที่ผู้เป็นแม่พอจะทำได้ ก็คือต้องอย่าหยุดวิ่ง
Who are you talking to? Uh, you. You're a liar. You're What? The police. No, I'm not the police. Tell me where he is!
ต่อด้วยภาพยนตร์ดราม่าสุด
Over the years, you will try to make sense of that happy,
ซึ้ง Come on Come on ลุงครับรักคืออะไรผลงานคุณภาพเรื่องล่าสุดของ
sad, full,
ผู้กำกับ
all the shifting life you're in.
มากความสามารถไมค์มิลที่ได้แรง
And when the time comes to return to your star,
บันดาลใจมาจากพ่อและแม่ของเขาเอง
it may be hard to say goodbye to that strangely beautiful world.
Damn this book.
You're crying.
No, I'm not.
Yes, you are. You're definitely crying.
ส่วนตัวเลยนะผมชอบ mood and tone ของเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเรื่องเลยผู้กำกับเนี่ยได้เลือกถ่ายทอดเรื่องราวด้วยภาพขาวดำส่วนหนึ่งเพราะว่าต้องการให้หนังเนี่ยเป็นเหมือนนิทานสอนใจแล้วก็สารคดีสะท้อนโลกปัจจุบันนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณอิดไปที่ฟากของแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะสัปดาห์นี้นะก็มีภาพยนตร์อนิเมะแฟนตาซีที่น่าจะถูกใจน้องๆหนูๆอย่างหญิงสาวไร้นามเข้าฉายด้วยค่ะ
壊してあげる。みんなの思いを知っているから。そしてあなたの思いも。
ส่วนแดนกิมจิประเทศเกาหลีใต้ก็มีทั้งภาพยนตร์สยองขวัญแฟนตาซีดึกตึกผี
우리가 원래 있던 곳으로. 좋아, 이, 이 비금을 빠져나가 보자고.
นอกจากนั้นก็ยังเอาใจเหล่าอาร์มี่ทั่วโลกด้วยการถ่ายทอดสด World Tour Concert บี ที เอส Permission to Dance on Stage Seoul Live Viewing ของเจ็ดหนุ่มบอยแบนด์ไอดอลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อดังระดับโลก บี ที เอส และปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์อีสานแนวโรแมนติกดราม่าในจักรวาลไทยบ้านเรื่องดังที่หลายๆคนรอชมอย่างไทยบ้านเดอะซีรีส์หมอปาวานของผู้กำกับเลือดอีสานสุรศักดิ์ป้องสอน
แล้วเป็นหยังจึงต้องเสียใจแค่เสียคนที่บ่จริงใจ
คันยังพอมีโอกาสอยู่ เขาสิกลับตัวเป็นคนดี
ซึ่งนี่ก็เป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่ครองใจแฟนๆไทยบ้านรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับเอาในวันนี้เราก็ต้องขอบคุณมิสมูฟวี่ด้วยนะครับที่นำภาพยนตร์มาแนะนำกันทั้งน่าชมน่าติดตามแล้วก็น่าสนใจทุกเรื่องเลย
ค่ะ ยินดีค่ะคุณอิฐสัปดาห์หน้านะจะมีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายเรื่องไหนบ้างแฟนๆคอหนังทั้งหลายรวมถึงคุณอิฐเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ไม่พลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เวลาของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที หมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนขอลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ